ดีครับพี่น้อง
หากินที่น้องสำรานครับ มื้อนี้พาไปเอาของหวานครับมื้อนี้ ได้ข่าวว่า
พี่น้องฮอดแล้ว
ของหวานนะ อยู่ไสเนาะ
ตัดกล้อง ตัดกล้อง หัวพอดีเลยว่ะ
นี่ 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 เดี๋ยวสิมาเอาครับ เห็นป่ะครับ หางมิมครับ
แต่งทางก่อน
แต่งทางก่อนครับ
เอาแบบใด
ตัดเอาเลย
เอาแบบตัดเลยดิ บ่หวดเลย
ล้มก่อนก็ได้
มันลืม
เอา
มา ไปมา โอ้ บ่มีฮอดน้ำว่ะ
โดนบ่ฮะ เอาใส่ท่อเด้ ได้แล้วครับได้แล้วครับ มีน้ำบ่ล่ะ โอ้โหบ่มีน้ำ
มีน้ำหน่อยหนึงพี่น้อง
<laughs> โอ้มันหัวใจมาเฮ็ดหรือจังได๋ฮะ
แต่มาอยู่ โอ้ย
ไปพี่น้องหาล้างหางต่อไปครับ ครับหาตัวต่อไปหาหางต่อไปครับ หางนี้ น้ำหน่อยๆนึงครับ
ไปพี่น้องหารอโคก มันสูงดอกนี่ปีนี้
เอาครับ เรามาเห็นอีกหางหนึงแล้วครับ อยู่ในแดนเพิ่นครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอุปกรณ์คบเพลิงอยู่ครับ
งามเติบอยู่
หางใหญ่อยู่ เห็นบ่ว่ากล้องนะ นี่ครับ
ถ่ายไปไหม
ถ่ายแล้ว ตอนนี้พันจีกำลังล้มควันครับ
มีปะ
หอดปะ
ต้องขึ้น เราหาในแกเมียมันออกกัน
อยู่สูงโพดเลย
ปิดเข้าไปก่อน เอาเข้าไป สูงก่อน
หมดแล้วกู หมดแล้ว
มาเอ้ย มา
นั่นมันก็มีอย่างแห่งเนาะ กล่องกับไทยอยู่นะ
ตาดอกเลยตาดอกเลย ไอห้าด้วย
มาผมดีให้
นี่คือแบบ ไอหัวเราะแต่
ขายคำเนาะ
นี่เราขึ้นไปตัดกิ่งมันนะมึง
มาเอา โอ้เดือดครับ
นี่เด็ก
มือเจ้าเด้
เอาตามเมนป่ะ
เอาเลยตัดเลยนะ เออหัวไข่ เดี๋ยว
ไม่ขาดแล้ว
ไป
เดี๋ยวก็ แต่งทางก่อน ทุกคนน่ะ ยังไง นี่เมียเสียทาง
เอาชิบหายแล้วควนดับ
นี่ก็มีเลือดอยู่
อาจารย์เข้มว่าอาจารย์เข้มว่ารักษาไปละ
ลงไป
ได้แล้วครับพี่น้องครับ หางไงครับ
ไปออกไป
ได้แล้วครับได้แล้วครับ หางเป่งๆเลยครับพี่น้อง โอ้เนื้อสิบ่หมานแล้ว <laughs> ถามความรู้สึกตกต้นไม้แล้วครับ
บอกได้คำเดียว เจ็บ
เดี๋ยวเคลียร์แม่มันออกกันนะ เอาเคลียร์แม่มันออกไง นักรบย่อมมีบาดแผลครับ
อู้เลิกดิ
ถึกตอนจังหวะขูดด้วย เฮ้ย
พันชื่อจันให้
จัดให้ กลับมาบ้าน
บอกได้คำเดียว เจ็บ
ตกต้นไม้ครับ มาครับตามหางต่อไปครับ
1 hour later.
หากินที่ท้องสำราญครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ยามบ่ายครับ
พบพ่อ
ยามบ่าย
มาครับตอนบ่ายพ่ออีกครั้งนะครับพี่น้อง
มาพ่ออีกแล้วเนี่ยครับ
กระสูบเป้าอะไรแล้วเนี่ย
นี่ครับ มหัวที่เห็นบ่นะ กล้องกับซูมบ่ได้
ลองวิชาบ่
เอากูแล้วเอากูแล้ว
เนี่ย เฮ้ยเตียน
เอากูแล้ว เอาเอลกูแล้ว
เหี้ยแม่งแตน
เอาบ่เอาฮอ
เอา
เอาทางไหน
เทียดครบ
มันลอยเอาผมแล้วครับพี่น้อง
เหี้ยแม่งแตนมา ตอดมึงสิ
เดี๋ยวให้ครบก่อนครับ โอ้ ถึกไป หน่อยนึงครับ
เครื่องน้ายังวะ
บอก เดี๋ยวจะแม่มันบินวนหาง ต่อยาเป้าเอาด้วย
เหี้ยเอิด
ฮะ แม่
เมียเต็มเลยเหี้ย
แม่ตัวใด
เต็มหนู
นิ่งๆไอ้เหี้ยนิ่งๆนี่เด้อมันอยู่ง่ายเนี่ย ง่ายยื่นออกมานั่นละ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  เนี่ยนั่นละมองมือเจ้าจับน่ะ
เออ
เอาแล้วตัดเด้อ
ทำไม
เดี๋ยวเพราะว่าขึ้นไปได้ตัว เดี๋ยวผมออกกันเด้อ ผมลืมไปเพื่อแม่มันลงใส่หัว เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ว่าไปตอนเอาลงมาเลยครับ ครับได้แล้วครับพี่น้องครับ โอ้อุปสรรคเยอะชิบหายเลยครับครั้งนี้
เอาไม้มาดู
เอาเดี๋ยว
ขึ้นมาครับเจ้า เชือกครบลงก่อน ที่ไหนกกไม้ก่อน
เอาเรื่องเดี๋ยววะ สูงอยู่เด้ เดี๋ยว
มีไฟอยู่นะ
มาแล้วครับ
เอิดเอิดมอดมอดมอดเอิด
โอเคปกติ
เหยียบครบแม่
มันอยู่เสฮะมันตกลงเส
แม่กูขึ้นเรื่องไหนวะ
<laughs> พบคนลงต้นไม้ไปเลยครับ นี่ครับ งะหางช่วงบ่ายครับ น้ำเต็มๆเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับวิถีอีสานของบ้านเขาครับ
ไปจับเตียน
<laughs> พี่เส้น
มาแล้วพี่น้อง อันนี้น้ำไหลครับ ก็เจียวได้เมื่อน้ำเยิ่มๆเลย
ไปครับตามหางต่อไปครับ มาครับเพราะได้ผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ
โอ้
ใส่ชุดเอานะแม่
ผมใส่ควันนะครับ
อ๋อเขาใส่ชุดเอามัน ใจเย็นได้ มันคนบ่ข้างบ่เสีย
ถอยเขาถอยถอยเขาถอย
เอาลงได้ป่ะครับ
มาครับรอเบิ้งน้ำกันครับ โอ้ งามเลยครับด่างงามเลยครับ นี่ ใหญ่ๆงามๆเลยครับ
อย่าลืมไปกดซับนะครับ
<laughs> นี่ ผลงานครับ